จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐจ้ะของวันจันทร์ที่18ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของหุ้น3รัฐที่เราให้ไป วันที่15ตุลาเนาะจ้ะเนาะ ว่าทั้ง3หุ้นออกตัวใดแน่เนาะจ้ะกลับไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะของหุ้นอังกฤษเนาะเฮาก็ให้ไปฟัน2วิ่งรูด2กับ3จ้ะผลที่ออกมาบนออก403ล่างออก32จ้ะ เฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะเนาะกลับไปเบิ่งบนก่อน บนเนาะจ้ะเฮาก็เข้า เป็นตัววิ่งรูด3จ้ะก็ออก03เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือล่องเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ให้3003เนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอ สำหรับบนนี้พากันได้ เอาไปเป็นแนวทางกันบ่จ้ะกลับไปเบื้องล่างเนาะจ้ะ ล่างเฮากับเขาเป็นตัวฟันวิ่งรูดเลยเนาะจ้ะออก32เนาะ แล้วก็เขากับตัวที่เฮาให้ไปตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็แตกกันไปเนาะจ้ะเนาะเทิงบนเทิงล่างเนาะจ้ะให้เน้นๆกันเลยจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษ กับปังเนาะจ้ะเนาะดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ได้หลายได้น้อยกันบ่ กระเบื้องผลหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันว่าออกตัวใดเนาะ จ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน0วิ่งรูด1กับ0จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก736ล่างออก64จ้ะ ของหุ้นเยอรมันเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะ กลับไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียจ้ะว่าออกตัวใด จ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ เฮากะให้ไปเนาะจ้ะเนาะฟัน4วิ่งรูด3กับ4จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก873ล่างออก32จ้ะเฮากะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนเฮากะเข้าเป็นตัววิ่งรูด3จะออก73แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือเป็นตัวร่องเจาะ2ตัวเน้นๆเนาะจ้ะเนาะ กะให้73ออกให้3773เนาะจ้ะ แล้วก็ไปเบิ่งล่างเนาะจ้ะ ล่างเฮากับเขาเป็นตัว วิ่งรูด3คือกันเนาะจ้ะออก32เป็นจังไดแน่นอจ้ะผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะเฮาก็แตกกันไป ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะเนาะเขาทั้งตัว ลองเจาะกับตัววิ่งรูดเลยเนาะจ้ะ กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วกับไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้น3รัฐวันจันทร์ที่18ตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันจันทร์ที่18ตุลาเนาะจ้ะเฮาก็มีให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางหุ้นอังกฤษก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นนะจ๊ะก็ให้เด่น5กับเด่น6จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งลูดก็ให้6กับ5จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้56 57 58 59จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้67 68 69 60จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันจ้ะว่า มีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ สำหรับแนวทางหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ กลับไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ให้เด่น3กับเด่น4จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งลูดก็ให้4กับ3จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้32 33 34 35จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้42 41 40 49จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งลูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ก็ไปเบิ่งกันเลยจ้าจ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งลูดก็ให้6กับ5จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้56 57 58 59จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้66 67 68 69จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเฮาก็จะเน้นย้ำเสมอตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งลูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งลูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันจันทร์ที่18ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเราสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้เนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า